ปลาคออีกแล้วปลาดุกวาน่ะช็อตเด็ดอู้ ไม่ได้เมคนะครับ เต็มเต็ม
เอาเลยเอาเลย
ไม่ได้เมค
บ่เมียก็เก็บไม่ได้แม่อีพ่อกูมันสิหนีไปเลยนะ
ปลาเข็งพี่น้อง
สองตัวมันไปแล้ว
นี่ปลาเข็ง โอเค
โอ้เนาะ
ใส่ ปลาดุกอีกแล้วโอ้ใส่สวยเลยนี่ปลาคอใหญ่ ปลาคอล้วนๆมันนี่อีกตัวนึง
รถสิเหยียบหัว
โอ้พี่น้อง ปลาดุกปลาดุกปลาดุกไง โอ้ ปลาดุกปลาดุกอีกแล้วพี่น้องดุกดุกอีกแล้ว ออกมาแต่เจอออกมา มันขึ้นมาจากไหนมา
โอ้พี่น้อง
พี่น้อง ปลาคอใหญ่อีกครับ
ใส่วันนี้
โอ้พี่น้อง ดุกอีกแล้ว พี่น้อง โอ้ พี่น้อง พอแล้ว ดุกดุก
มาค่ำคืนนี้ไม่ผิดหวังครับ
วางโลดเนาะได้อยู่เนาะ
ว้ายบ่ได้เลยเนาะกลัวพุ่นแล้ว
คุ้มค่ากันนะ
อืม